มาวันแรกนะคะ ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวทำสัก10หัว เลิกทำ <laughs> อุปกรณ์ขุดเผือกนะคะ เป็นแบบเหล็กเส้นเลยแล้วตรงปลายนี่ตีไว้แบบแบนๆเนาะ
ไม่มีขายนะ ต้องสั่งทำ
สั่งทำมาเพื่อขุดเผือกโดยเฉพาะเหรอคะมันคล้ายๆเสียมนะคะ
ใช่
แต่ว่าเสียมมันจะไม่มีตัวทีตรงนี้เนาะ
ใช่
อันนี้คือแบบเวลาจับมันก็จะได้ถนัดมือใช่ไหมคะแล้วหนูก็กดลงไปเหรอ
ไว้จับ อืม
กึก
แล้วก็งัด
แล้วก็งัด
ใช่
มันไม่ง่ายนะเนี่ย นี่มันหลุดหรือยังแม่ หนูดึงได้เลยไหมคะ
ต้อง ได้ ดึงได้
มาแล้ว หัวเผือกหอม หัวแรกที่หนูขุดขึ้นมาได้นะคะ นี่คือมาแบบทั้งรากทั้งเง่ามาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแถวนี้หนูจะเป็นคนทำเอง
<chuckles> น่าจะได้ถึง10หัวหรือเปล่า
แล้วหนูก็งัด
ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็แทงอีกข้างหนึ่ง
ข้างนึงมันขึ้นมาแม่หนูล้มเลย ออกแน่รอบนี้ มาแล้ว
กว่าจะได้แต่ละหัวนี้
เด็กฝึกงาน
ใช่
มาวันแรกนะคะ ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวทำสัก10หัว เลิกทำ <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยวช่วยทำทั้งวันแหละวันนี้ หนูให้ดูลักษณะของต้นเผือกหอมแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ คือต้นเขาอะคล้ายๆบอนเลย จริงๆก็เป็นพืชพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แต่สังเกตง่ายๆเลยคือตรงกลางใบเขาค่ะ จะมีจุดสีดำๆอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนหัวของเขานะคะ นอกจากส่วนที่เรียกว่าหัวแม่ เขาจะมีเหมือนลูกเผือกเนาะติดอยู่ด้วยเป็นลูกเล็กๆนี่อย่างนี้ ซึ่งตรงเนี้ยนำไปเพาะได้แล้วก็ทานได้ด้วย
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ